มาเปิดตัวกันแปลกๆหน่อย มืดเลย วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กัน เป็นคลิปกางเต็นท์นะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวา ก็เราจะไปกางเต็นท์ที่จุดหมายคือที่จังหวัด กำแพงเพชร เราจะไป ช่องเย็นครับ วันนี้เราออกมากัน ตอนหกโมง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปที่ช่องเย็น วันนี้เดี๋ยวจะไปนอนกลางทางก่อน จุดหมายก็น่าจะอยู่แค่ประมาณสักนครสวรรค์ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สองทุ่มกว่าแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวถ่ายกันอีกทีนึง ไปก่อนครับ Morning ครับ เช้า วันที่สอง เรียกวันที่สองแล้วกัน นี่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ขึ้นไปที่ อุทยานแห่งชาติแม่วงที่ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นนะครับ ตอนนี้เวลา สองโมง แปดโมงสิบแปดนาที และนี่คือ ที่พักของเราเมื่อคืนนี้ ชื่ออะไรนะ
ไอลอฟสามสิบสาม
ไอล็อบสามสิบสาม นี่เป็นที่พักอยู่ ทางเข้าตัวเมือง กำแพงเพชรนะครับ ห้องพักดีอยู่ เมื่อคืนนี้เราเดินทางมาถึงประมาณเที่ยงคืน คืนละสี่ร้อย นี่ใหญ่โตอยู่ ที่จอดรถดีเลย ก็เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของกินข้าวก่อนที่จะขึ้นไปที่ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นกันนะครับ ถนนทางจะไป อุทยานแห่งชาติ แม่วง หรือช่องเย็น อันนี้เราใช้เส้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ครับ ตอนนี้เที่ยงสิบสองนาทีถึง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดต่อที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกางเต็นท์ที่ช่องเย็นต้องมาลงทะเบียนที่นี่ก่อนนะครับ ไปครับ นี่ครับ เรียบร้อยประทับตาแล้วอุทยานไม่ทางนู้น อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
อืม
นี่คือเป็นด่าน เอ่อ เรียกว่าจ่ายค่าเข้าอุทยาน จะบอกว่าแล้วก็นี่ข้างหลังนี่จะเป็นร้านของชำร้านสุดท้าย คือใครที่จะมากางเต็นท์ที่ช่องเย็นนะครับ ต้องซื้อเสบียงพวกน้ำแข็งพวกอะไร ให้จบตั้งแต่ตรงที่จ่ายตังค์ด่านแรกเลย เพราะว่าถ้าขึ้นไป ที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เขามีอาหารขายจริง พวกข้าวตามสั่งมี แต่ว่า จะซื้อน้ำแข็งไม่ได้ แต่ถ้าพวกเครื่องดื่มมี น้ำอัดลมอะไรเงี้ยมีขาย แต่ถ้าน้ำแข็งเนี่ย ต้องซื้อตั้งแต่ด่านแรกขึ้นไป เหมือนกับเราเนี่ยต้องวนลงมา มันก็ไม่ได้ไกลมากนะ นี่เราก็เลยต้องกลับขึ้นไปใหม่ จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขึ้นไปที่จุดกางเต็นท์ช่องเย็นเนี่ยอีก ยี่สิบแปด กิโล แต่จากตรงนี้ขึ้นไปน่าจะประมาณสักสิบกว่าโลได้นะ ขึ้นไปที่ทำการ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไปกลับขึ้นไปใหม่ เออร่มรื่นดี อ๋อ นี่ตรงนี้มีจุดกางเต็นท์อีก
อืม มีการทำถนนตลอดทางเป็นจุดๆเออระวัง
นี่อยู่ตรงช่วงโค้งพอดีเลย
อ่า
อ่า
เราถึง
จุดชมวิว
จุดชมวิว
กิวกระทิง
กิ่วกระทิง
นี่โอ้โห
โอ้ยระวัง อ๋อที่โอ๊ตบอกไง กิ่วกระทิงนะครับ
อ่ะ ตอนนี้ครับ มาถึง จุดชมวิวกิวกระทิง ที่หลายๆคนก็จะต้องมาแวะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอกันก่อน นี่ครับ โอ้โห นี่ จุดชมวิวกิ่วกระทิง จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง แปดร้อยเก้าสิบ เมตร นี่ มีจุดให้ให้เราเดิน ลงไปถ่ายวิวได้ สวยงาม ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง อากาศข้างบนนี้ ก็ เริ่มเย็นๆนะ นี่ วิวตอนนี้ นี่ไง
โอ
ถึงแล้วโอ้ยถึงสักที
้ ไกลมากแม่ยี่สิบแปด้กิโล
โอ ถึงแล้วครับ ช่องเย็น
ยี่สิบแปดกิโลแห่งความไกล
โอ้โห เออ มีฝรั่งด้วย
โอ้ เรากางเต็นท์ตรงไหน มันมีนกอะไรให้ส่องอ๋อนี่ไง
มีเพื่อนแล้วลิ เอาไงดีเรา ตรงไหนดี
โห นกใกล้ๆป้ายตรงนี้แล้วมั้งดูแล้วเนี่ยแหละ ข้างๆเขานี่แหละถ้าทางดินแข็งนะ
นี่เหรอ แล้วก็ตอนนี้ครับเรามาถึงแล้ว จุดกางเต็นท์ช่องเย็น นี่ รถเรา อยู่นี่ แล้วก็ นักท่องเที่ยววันนี้วันศุกร์ที่สอง ธันวาหกห้า ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ ก็มี ทางพี่ๆ biker ก็มาแล้ว แล้วก็มี เต็นท์ของอุทยานนี่จะเป็นสี เหมือนลายพรางเนี่ยนะ นี่ แล้วก็นี่เต็นท์นักท่องเที่ยว มีเก้าอี้ให้นั่งกิน แล้วก็นี่สองเต็นท์นี้ก็มาก่อนเรา แล้วก็ตอนนี้เราเลือกทำเลตรงนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นวิวข้างหน้า อ่ะ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อน รอบนี้ไม่น่าจะช้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้สองโมงครึ่ง ใช้เวลากางแป๊บเดียวรอบนี้ เนื่องจาก มีประสบการณ์ <laughs> คราวที่แล้วเหมือนไปซ้อมมาแล้ว ก็เลยรอบนี้ กางเต็นท์ใช้เวลาไม่นาน แต่ตอนนี้หิวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน เดี๋ยวไป กินนู่นที่จุดที่เขาให้ทำอาหารตรงนู้นดีกว่า ร่มอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวมา กางเต็นท์ใหม่ อ่ะ นี่มาดูห้องน้ำทาง ซีกขวากันบ้างครับ ก็ อ่า เนี่ย เห็นไกลๆ ผู้พิชิตภูสวรรค์ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขึ้นภูสวรรค์ต้องมาทางฝั่งนี้ อ่ะ ทีนี้ ห้องน้ำฝั่งซีกขวา เป็นยังไง อ่า โถปัสสาวะฝั่งนี้มีสอง มีอ่างล้างหน้า สองจุด ที่อาบน้ำมีฝักบัว เป็นชักโครกหนึ่ง เอาฝั่งนี้ชักโครกสอง แล้วก็นี่ที่อาบน้ำอยู่นี่ อันนี้จะเล็กกว่าทางโน้นหน่อยนะ แต่ว่าเป็นชักโครก ทั้งสอง ทั้งสองห้องเลย อันนี้ดีอยู่ แล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นห้องอาบน้ำหญิง อ่า ทีนี้จะเดินผ่านห้องน้ำมา นี่ครับ ผู้พิชิต ภูสวรรค์ นี่ที่เขาจะขึ้นไปถ่าย รูปวิว สามร้อยหกสิบ องศา ชัดๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยขึ้นดีกว่า ตอนนี้ สามโมงกว่าร้อนอยู่ แล้วก็วันนี้มันลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกไหมครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกเมื่อวานก็ตกอยู่นะ ก็หวังว่าเราจะรอดนะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็น ลงเรื่อยๆ นี่ นี่คือลานกางเต็นท์ที่เห็นอยู่ นะครับ อืม เต็นท์เราก็อยู่นั่น นี่ มีเพื่อนโคแมนอีกหนึ่งเต็นท์ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นวันศุกร์ ก็เริ่มทยอยทยอยมา นี่ครับก็ตรงนี้จะมี ร้านสวัสดิการเป็นร้านกาแฟ ก็จะมีขาย อาหารเบาๆนะเป็น มาม่า ต้มมาม่าได้แต่ว่าถ้าอาหาร พวกที่เป็นข้าวตามสั่งอะไรข้างบนไม่มีนะครับต้องเตรียมมาเอง น้ำแข็งต้องเตรียมมาเอง นี่โหนั่น มืดมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันแล้ววันนี้เราจะโดนไหมนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาแล้วครับตอนนี้ นี่ วิวช่องเย็นตอนนี้ แดดดี แต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่า จะมีฝนไหม ตอนนี้มีเต็นท์อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าเต็นท์เอง อ่ะนี่เต็นท์หนึ่งโอ้โห ห้องน้ำไกลๆก็เห็นอยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์เราดีกว่า ตอนนี้ห้าโมงสิบแปดนาทีครับ อุณหภูมิ ยี่สิบหกจุดสาม อาทิตย์ตก ข้างหน้านี้ ก็ตอนนี้ ที่ ช่องเย็น เต็นท์ของเรา แล้วก็ ห้าโมงครึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี สมาชิก มากางเต็นท์เพิ่มขึ้นแล้ว อากาศก็ เย็นลง กว่า ตอนกลางวัน วันนี้ทำอะไรครับเชฟ
สเต็กสเต็กแซลมอน สเต็กเนื้อเนื้ออะไรเนี่ยโคขุน
สเต็กโคขุนวันนี้เราจะทำ อาหารเย็นเป็นสเต็กครับ ที่นี่ช่องเย็นสามารถ ทำอาหารได้ที่เป็นเตาปิกนิกแบบนี้นะครับทำได้หมดถามทางเจ้าหน้าที่มาแล้ว ส่วนถ้า จะทำหมูกระทะหรือใช้เตาถ่านเนี่ยทำได้นะที่นี่ นี่แต่ต้องไปทางโน้นนี่ครับเห็นทางพี่ครอบครัวที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเขา กินหมูกระทะกันเนี่ยใช้เตาถ่านตรงนั้นเนี่ยทำได้ ทำได้ที่นี่ทำได้แต่วันนี้เรา กินสเต็กกัน แล้วก็เดี๋ยวจะผัดมาม่าต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ อาหารของเราวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ สเต็ก โคขุนเนื้อของเราครับซื้อมา จากบิ๊กซีนี่ สองชิ้นนะนี่อีกชิ้นยังไม่ได้ทอด นี่อันนี้เพิ่งจะมาย่าง อันนี้นี่จริงๆแล้วคือมันชิ้นเดียวกันนะ แต่มันใหญ่เกินกระทะนะ เราก็เลยต้องมาหั่น
อืม
สองชิ้นเนี่ยในราคาเซลล์เหลือสองร้อยกว่าบาท ถูกมากนะ เท่ากับชิ้นละร้อยอ่ะ ชิ้นละร้อยนิดๆอ่ะ อืม แล้วตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกหน้าเต็นท์ครับ อากาศก็เย็นลง เมื่อกี้เราทอดปลาแซลมอนไปแล้ว ตอนนี้ มาย่างสเต็กต่อ
นะ
Morning ครับ ตอนนี้กี่โมงละ หกโมงครึ่ง
หกโมงสามสาม
หกโมงสามสาม นี่ครับ บรรยากาศเช้านี้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
มีหมอก มีหมอก แต่ก็ฟ้าไม่เปิดเท่าไหร่ นี่หมอกเริ่มลง หมอกเริ่มลง เมื่อกี้ยังไม่เท่านี้นะ แล้วก็ไอตัวกุ้นอะไรนี่มากัดหน้าเลยตอนนี้ เยอะอยู่ ไป เดี๋ยวเราจะไปขึ้น ภูสวรรค์กัน ดูดิมีคนขึ้นไหม นี่ให้ดูบรรยากาศ เช้านี้ โอ้ ตัวคุณกัดกัดหน้า ฟ้าเริ่มเปิดนิดๆ อ่า มีเมฆ อยู่ด้วยครับ พอมันเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ หมอก หมอกค่อนข้าง จะลงหนามากขึ้นนะ เนี่ย ดูดิ หมอกลงหนาขึ้นเรื่อยๆนะ ไป เราจะไป ภูสวรรค์กัน นี่ ดูดิ สามร้อยเมตร ทางจะเป็นไง ขึ้นไหวไหม ไป ไปครับ ไป โอ้โห นี่ครับ ทางชันอยู่นะ เดี๋ยวลองดู ไป ขึ้น
ค่อยๆขึ้น
โอ้ วิว ตอนนี้ หมอกลงหนามาก ยิ่งสาย หมอกยิ่งลง
โอ้ย เหนื่อย
ไปต่อ ไป ไป อือหือ นี่ ทางก็ เริ่ม adventure ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหแต่หมอกตอนนี้ ยิ่งขึ้นมายิ่งหนา มาก เดี๋ยวเราไป ไปครับไปกันต่อเห็นยอดไกลๆแล้ว อีกนิดเดียว ขึ้นมาได้ สักสามเกือบสามร้อยเมตรแล้ว ตามระยะทาง นิดเดียว ทางขึ้นก็ เขาทำทางให้ขึ้นได้ สบาย อยู่ที่ ร่างกาย ค่อยๆขึ้นมาไหวอยู่ นี่ครับ นี่ขนาดยังไม่ถึงนะ ก็มองเห็นยอดละ เห็นถนนที่จะขึ้นมา ช่องเย็น แล้วก็ตอนนี้ พระอาทิตย์น่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ฟ้ามันปิดมาก ก็เลย ยังเห็นหมอก หนาๆแบบนี้อยู่ อีกนิดเดียว อีกนิดมานานแล้ว แต่น่าจะ รอบนี้ถึงแน่ฮะ โอ้ย หอบอันนั้นครับ เราเห็นแล้วเห็นป้ายภูสวรรค์แล้ว คราวนี้ถึงจริงแล้ว โอ้โห หมอกก็ยังตาม
สามร้อยเมตร
ฟุ้ง
เขา
ขึ้นมา
คุณหลอกดาว
หมอกก็ยังฟุ้งขึ้นมา อ้าย เห็นแล้วครับยอดภูสวรรค์ เฮ้ ถึงสักที อือหือ โอ้ นี่ครับ ภูสวรรค์ สูงจาก ระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรโอ้โห โอ้ โอ้โห ดูหมอกตอนนี้ กล้องไม่ได้มัวนะตอนนี้ กล้องไม่ได้มัวนะ แต่หมอก หมอกมันทำเหมือนกับว่า กล้องมัวนะแต่ตอนนี้นี่ให้ดูวิว สามร้อยหกสิบองศา มาถึงแล้ว ตรงนี้ที่เป็นจุดที่นั่งชมวิว สวยๆ นี่ครับ ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้คือ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ <laughs> จริงๆแล้ว วันที่เรามาเมื่อวานนี้ฝนไม่ตกนะ เมื่อคืนก็ไม่ตก แต่ที่นี่คือ น้ำค้างค่อนข้างเยอะมาก เต็นท์เราก็เปียกเลยอะ แล้วก็ ตอนนี้ฟ้าก็ไม่เปิดด้วย แต่ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก เราก็คิดว่าน่าจะไม่เจอหมอกเท่าไหร่ น่าจะฟ้าเปิด แต่ที่ไหนได้ครับ ตอนนี้ก็คือ กลายเป็น วิว ค่อนข้าง โอ้โห ยอดเยี่ยม นี่ครับตอนนี้ เจ็ดโมงครึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ว่าฟ้ายัง ไม่เปิดนะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่หมอกก็ยัง จ้าอยู่ โอ้โห ยิ่งสายนี่ เหมือนหมอกจะยิ่ง กระจายฟุ้งจนเรียกว่า เห็นได้ในระยะใกล้เท่านั้นเลยนะ มองไกลๆเนี่ยอย่างต้นไม้ต้นนี้อยู่ไม่กี่เมตรเนี่ย ก็เห็นลางๆแล้วอะ กำลังจะลงแล้ว ถ่ายอีกที จะเห็นว่า ยิ่งสาย กลายเป็น หมอกยิ่ง หนาขึ้นมาอีก หนาจนแบบว่า มองเห็นได้ในระยะใกล้ๆเลยนะ คราวนี้ ตอนแรกยังเห็น ลงไปถึง ถนนนะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวเราคงต้องลงก่อนละ เจ็ดโมงกว่าแล้วไปทำอาหารเช้ากินก่อน อ่ะครับ เก็บเต็นท์เสร็จหมดแล้ว วันนี้ เก้าโมงครึ่ง สภาพรถขาไปกับขากลับนี่ต่างกันเลย อันนี้เราก็เก็บลวกๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ คลองน้ำไหลต่อ แล้วก็ตอนนี้ นักท่องเที่ยวชุดใหม่ๆก็เข้ามากันเยอะเลย มาแต่เช้าวันนี้เป็นวันหยุดด้วย แดดออกแล้ว ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว เดี๋ยวก็ยังไง เดี๋ยวไปต่อกันที่ อุทยาน แห่งชาติคลองลาน ไปลานกลางเต็นท์คลองน้ำไหลครับ เดี๋ยวยังไงนี่ขนาดเราเก็บของเร็วนะ ข้าวก็ไม่ได้ทำไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวลงไปกินข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวไปว่ากัน ที่ คลองน้ำไหลครับ อ่าครับ ตอนนี้ก่อนจะกลับเราก็เลยมาแวะกันที่จุดชมวิวโมโกจูน้อย แต่ว่าป้ายโมโกจูน้อยหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ เก้าโมงครึ่ง หมอกก็ยังมีอยู่นะ ฟ้าเริ่มเปิดขึ้นแล้ว
เดินให้ข้างมาสภาพ
เดี๋ยวเราไปดู นี่เขาโมโกจูน้อย ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องมีป้ายโมโกจูน้อยครับ แต่ตอนนี้ป้ายหายไปแล้ว เดินขึ้นไปดูกัน นี่ นี่ปกติจะมีป้ายอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว อือหือ โอ้โห แล้วตอนนี้ นี่ครับ วิว พาโนรามา สามร้อยหกสิบองศา นี่ จอดรถได้ตรงนี้ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะ ชิลเลย นี่ แดดเริ่มออก แดดเริ่มออก หมอกก็ยังมีอยู่ นู่น ดูหมอก หมอกเยอะมาก